สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ กลับมาชมพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรกันเหมือนเดิม นะครับ วันนี้มา รอบดึกสักนิดนึงนะครับพี่ๆนะ เนื่องจากช่วงนี้ผมติดภารกิจนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาว่างได้มาทำคลิปนะครับนะ มาวันนี้กลับมาแล้วนะครับ มาชมกันที่องค์แรกเลยนะ วันนี้นะครับที่ได้มานะ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่ออริยทรัพย์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ กรมตำรวจจัดสร้างนะครับพี่ๆนะ ผมได้มาวันนี้พร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมมาใหม่ๆเลยนี่ เป็นโค้ด อ่าแบบนี้นะครับกรมตำรวจนะครับนะ นี่ นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับพี่ๆนะเนื้อมหาชนวนหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับ รุ่นอริยทรัพย์นะครับรูปหล่อ ออกวัดล้างหมันนะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับโดยประมาณนะถ้าผมจำไม่ผิดขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วย นะครับวันนี้ได้มาสามองค์นะ พร้อมเลี่ยมนะครับค่าเลี่ยมก็สองร้อยบาทนะครับพี่ๆนะวันนี้นะครับผมเอาราคานี้นะเอาสี่ร้อยบาทพร้อมส่ง นะครับสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีนะครับเนื้อนวะลงยาสีส้มนะครับคุยพื้นด้านหลัง นะแบบนี้เลย นะครับ นี่ เนื้อนวะนะครับจัดสร้างทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับถือว่าสร้างน้อยมากนะครับสร้างน้อยกว่าเนื้อเงินนะครับสำหรับเนื้อนวะ เลขโค้ดนะครับหนึ่งเจ็ด สาม สี่ นะครับหนึ่งเจ็ดสามสี่ นี่หลวงปู่แผ้วปวโร นะครับ อ่าเนื้อนวะสวยๆเลยนะครับตอนจองวัดนะครับราคา สองพันสองร้อย นะครับ เนื้อนวะลงยาส้มจองวัดราคา สองพันสองร้อย บาท วันนี้ผมได้มาองค์เดียวไม่มีกล่องพร้อมเลี่ยมนะครับพร้อมเลี่ยมนะไม่มีกล่องพร้อมเลี่ยม เอาราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทมีองค์เดียวนะครับเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับพี่ๆนะ อ่ะรุ่นต่อไป นะครับเป็นใบขี้เหล็กกันภัยนะครับเคยเจอกันไหมครับรุ่นนี้แทบจะไม่เจอเลยพี่ๆนะ นี่นะครับใบขี้เหล็กกันภัยออกวัดหนองพงนกนะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับนี่เลยนะ อ่า แกะบล็อกนะครับคมชัดนะแววตาคมชัดนะครับจมูกปากเส้นเกษา นะครับมีห่วงเดิมนะครับเจาะห่วงนะ โค้ดวัดหนองพงนกนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะสะดุ้งกลับมาด้านหลังแบบนี้คือพระแท้เลยนะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับพี่ๆนะด้านหลังเขียนว่ากันภัย นะครับแล้วก็ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นยันนะครับพี่ๆนะ นี่ อ่าออกวัดหนองพงนกนะครับนะ ใบขี้เหล็กกันภัยวันนี้ได้มาสององค์นะครับถือว่าเป็นพระหายากนะครับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แผ้ว นะครับนะ ประกันแท้นะครับทุกรุ่นทุกองค์นะครับนะ อ่าไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนะครับพี่ๆนะผมได้ตรวจสอบพระของผมแล้วนะครับว่าเป็นพระแท้แน่นอน นะครับไม่มีพระเก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นพระแท้ทุกองค์ นะครับประกันให้นะครับเช่าพระจากผมไปนะครับสบายใจอุ่นใจได้เลยนะครับพี่ๆนะ พี่ๆได้รับพระแท้แน่นอนนะครับ อ่ะวันนี้ได้มาสององค์เท่านั้น นะครับนำไปสะสมได้เลยนะครับพี่ๆนะ ถือว่าเป็นเหรียญหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับทุกวันนี้แทบจะไม่พบเจอเลยนะวันนี้เจอมาสององค์เท่านั้นเอาองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับเอาราคานี้นะ สี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็น เหรียญเสมานะครับเหรียญเสมานะครับหลังเป็นเก้ายอดนะ อ่าเสมามหามงคลนะครับพิธีจักรพรรดิตราธิราชนะครับร้อยแปดคณาจารย์วัดหนองพงนกนะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับนี่ ด้านล่างเขียนว่ามหามงคลแปดสิบเก้า นะครับวัดหนองพงนกนะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่ๆนะ ถือว่าสภาพสวยนะองค์นี้ผมได้มาสภาพสวยนะ สภาพสวยนะครับไม่มีกล่องนะครับนะสภาพสวยแบบนี้นะ พระแท้แน่นอนนะครับพี่ๆนะ นี่ฮะวันนี้ได้มาหนึ่งองค์เปิดราคาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับอ่า เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญมหาลาภ นะครับวันนี้ได้มาเป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญมหาลาภเนื้อทองแดงเลขโค้ด เก้าสามหนึ่งสอง นะครับ นี่ใบหน้าหลวงปู่นะครับหลับตาเหมือนท่านกำลังอธิษฐานจิต นะครับแกะบล็อกคมชัดสวยงามนะครับองค์นี้มีคราบบล็อกนิดนึงนะครับพี่ๆนะผมตีราคาหย่อนสวยให้นะ ผมตีราคาหย่อนสวยให้นะองค์นี้เอาสองร้อยนะครับ องค์นี้เอาสองร้อยบาทนะด้านบนเขียนว่าสมบูรณ์พูนสุขนะครับด้านล่างวัดรางหมัน นะครับออกเมื่อปีห้าสี่นะโดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าบางทีผมอาจจะจำหลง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 ลืมลืมบ้างนะครับขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะ พระเครื่องหลวงปู่แผ้วมีหลายองค์มากอ่ามีหลายรุ่นมากนะครับองค์นี้หย่อนสวยนะครับเอาสองร้อย นะครับนะ อ่าได้มาสององค์อีกองค์หนึ่งก็จะสวยนะครับนะอีกองค์หนึ่งสวยกว่านะ นี่นะครับสีผิวสวยเดิม นะ เลขโค้ดนะครับแปดสี่หกห้านะ มหาลาภพิเศษปวโรนะครับนี่ อ่านี่ให้เปรียบเทียบให้ดูสองเหรียญ นะครับองค์สวยนี่เอาสามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับส่วนองค์นี้หย่อนสวยหน่อยเอาสองร้อยนะครับพี่ๆนะ อ่ะต่อไปนะครับวันนี้ไปกันแบบไวๆนิดนึงนะครับพี่ๆนะนะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นเหรียญเสมาสุขใจ นะครับเหรียญเสมาสุขใจ นี่ นะครับออกวัดหนองพงนกนะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบด้านหลังเป็นยันเก้ายอด นะครับเจาะห่วงมีห่วงเดิมนะครับเก็บห่วงเดิม นี่นะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับผิวจะคล้ายๆนวะเลยนะ นี่ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ด้านหลังนะครับ โค้ดวัดหนองพงนกนะครับแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นเก้ายอดนะครับรุ่นสุขใจวัดเจริญราษฎร์บำรุงนะวัดเจริญราษฎร์บำรุงก็คือวัดหนองพงนกนะครับวัดหนองพงนกนะ อ่า นี่เลย นะวันนี้ได้มาสององค์นะครับสภาพสวยพอกันนะ นี่นะครับสภาพสวยพอกัน นะครับ เอาองค์ละสี่ร้อยอ่ะ วันนี้องค์ละสี่ร้อยเยอะเลยครับพี่ๆนะ นี่เอาองค์ละสี่ร้อย พร้อมส่ง นะครับ อ่า ต่อไปเป็นวัดหนองพงนกเช่นเดียวกันนะครับนะ ใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์สูงมากนะครับยิงไม่เข้า นะครับโดนยิงไม่เข้านะ ออกข่าวออกทีวีนะครับ ใบขี้เหล็กหนุนดวงวัดหนองพงนก นะครับนะ นี่ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับหรือว่าพี่ๆหลายๆท่านนะชอบเรียกกันว่าเหรียญอ่า เป็นเนื้อทองแดงเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับแต่ตามหนังสือเนี่ยที่ผมดูมาคือเนื้อสำริดนะครับนะ อ่าแจ้งแบบนี้นะผมก็แจ้งตามหนังสือนะครับพี่ๆนะ นี่ พิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสำริดเอาเก้าร้อยนะครับองค์นี้เอาเก้าร้อยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดงผิวไฟเอาราคาเท่ากันนะครับ องค์ละเก้าร้อยบาทนะ องค์ละเก้าร้อยบาท นะครับ นี่ เหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับ แต่ราคายังจับต้องได้นะครับราคายังไม่สูงมากนะ เอาเก้าร้อยพร้อมส่งนะครับ อ่าอีกองค์นึงนี่เนื้อสำริดได้มาสององค์นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมแจ้งนะเมื่อกี้ให้ดูองค์นี้อ่ะให้ดูองค์ต่อไปนะครับเนื้อเดียวกันนะ นี่ราคาเท่ากันนะครับองค์ละเก้าร้อยส่งให้ฟรีนะครับ องค์นี้ติดลุ้งสวยงามเลย ขึ้นลุงบางๆนะครับองค์นี้นะนี่ ด้านหลังนะ สภาพสวยๆน่ารักน่ารักนะครับเอาเก้าร้อยราคาเท่ากันนะครับพี่ๆนะ อ่ะต่อไปวันนี้ ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับ บริบูรณ์ทรัพย์นะครับออกวัดกำแพงแสนนะครับเมื่อปีห้าสี่ นะ นี่นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะ หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่สวยงามเลย นะเหรียญจริงสวยมากครับแกะบล็อกสวยมากๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะ เลขโค้ดนะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสามนะ มีคราบบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆถือว่าเป็นเรื่องปกตินะเหรียญรุ่นนี้นะครับอ่าเหรียญองค์นี้นะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ เลี่ยมผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ยังถือว่าใหม่ นะครับใช้น้อยนะครับยังถือว่าใหม่นะ ถือว่าเจ้าของเดิมเก็บดีนะครับเจ้าของเดิมเก็บดีนะ ผมเอาหกร้อย เอาหกร้อยไม่บวกค่าส่ง นะครับมีองค์เดียวนะในวันนี้ได้มาองค์เดียวหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไป นะครับเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับพี่ๆนะเนื้อทองแดงนะ กรรมการหนึ่งเนื้อทองแดงเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญยุคแรกเลยนะของวัดรางหมันนะครับ อ่าถือว่าเป็นเหรียญยุคแรกของวัดรางหมันเลยนะครับนะ หลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับนี่ แกะบล็อกสวยนะครับคมชัดนะ พี่ๆสังเกตดูนะครับ ตรงเส้นตีนกานะ นี่เหรียญแท้แน่นอนนะครับคมๆแบบนี้ นะครับอ่า บริเวณตรงข้อพับนะครับจะเห็นเป็นเส้นเลยนะ เห็นไหมครับแกะบล็อกสวยมากครับพี่ๆองค์นี้แกะบล็อกสวยมากนะ จะเห็นเป็นเส้นเลยนะครับนี่เหรียญแท้แน่นอนนะครับนิ้วเท้านะครับติดครบนะ โค้ดนะครับตอกชัดเจนนะครับนะ รุ่นนี้ผมแจ้งแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะเก๊เยอะมากนะครับสำหรับเหรียญกรรมการหนึ่งเนื่องจากเหรียญสร้างน้อยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญโดยประมาณนะครับสำหรับเนื้อทองแดง นะ นี่วัดประชาราษฎร์บำรุงนะครับวงเล็บลางหมันนะครับ อ่ากรรมการหนึ่ง นะนี่ เห็นไหมครับเส้นสายลายเส้นเนี่ย แท้แน่นอนนะครับดูโค้ดเป็นนะครับดูพื้นผิวดูธรรมชาติของเหรียญได้ก็ถือว่า พิจารณาได้ง่ายนะครับพี่ๆนะ สังเกตดูขอบนะครับ คล้ายๆเป็นวงซ้อนนะฮะเห็นไหมฮะ ตรงขอบเหรียญเห็นไหมครับ เป็นเส้นทับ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 กันนะ นี่แท้แน่นอน นะครับด้านหลังกรรมการหนึ่ง นะครับ อ่า ด้านบนเขียนว่าที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับพิเศษนะตรงกลางก็จะเป็นยัน นะครับถือว่าเป็นเหรียญยุคแรกเลยนะครับของวัดรางหมันนะวันนี้ได้มาสององค์ถือว่าหายากมากๆนะครับอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นทองแดงผิวไฟนะองค์นี้ผิวจะเต็มกว่านะครับนะ อ่ายังมีอ่ายังมีเป็นผิวไฟติดอยู่นะ นี่นิ้วเท้าติดครบนะครับบริเวณข้อพับนะครับเห็นไหมฮะ จะมีเส้นนะครับเส้นคมๆเลยนะ นี่ ใบหน้านะครับ แกะบล็อกสวยมากนะครับเห็นเม็ดตาเลยนะ จมูกสวยๆเลยนะครับโด่งๆเลยนะถือว่าเหรียญสมบูรณ์มากนะครับนะ สององค์นี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากๆครับพี่ๆนะ นี่สวยมากครับเหรียญจริงสวยมาก สององค์นี้อ่ะไม่รู้จะหาเจออีกไหมนะครับพี่ๆนะ อ่า ผมเปิดราคาเลยนะครับเปิดไม่แรงนะ เอาราคาจับต้องได้นะครับ องค์ที่เลี่ยมนะครับอ่ะ องค์ที่เลี่ยมนี่เลี่ยมใหม่นะครับองค์เลี่ยมนี่เอาเจ็ดร้อยอ่าเอาราคานี้ นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะ ถือว่า แบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาท เช่าหาต้องระวังนะครับเหรียญรุ่นนี้นะเช่าหาต้องระวังนะครับ มีทั้งบล็อกที่แบบเหรียญเก๊นะที่ผมเคยเจอนะครับมีเจาะห่วงด้วยนะครับนะเหรียญจริงไม่มีนะเจาะห่วง เหรียญจริงจะเป็นห่วงตันนะครับพี่ๆนะเช่าหาต้องระวังนะครับแต่ได้จากผมไปอุ่นใจสบายใจได้เลย นะครับพี่ๆนะ เอาเจ็ดร้อยนะครับองค์ที่เลี่ยมนะ ส่วนองค์ที่ไม่เลี่ยม นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับองค์นี้ผิวจะกลับนะครับองค์ที่ไม่เลี่ยมผิวจะกลับนะ กลับออกโทนนวะเลยนะแต่เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะฮะนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แต่ผิวจะกลับออกโทนนวะสวยมากนะผมชอบเลยนะเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่า ลองเปิดราคาดูเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเอาหกร้อยนะครับ ต่อไป นะครับเป็นเหรียญนักกล้ามนะ นี่เหรียญนักกล้ามนะครับ ออกวัดรางหมันเช่นเดียวกันนะครับนะ ไม่มีกล่องนะครับพี่นะเหรียญไม่มีกล่องนะครับเหรียญเก่าๆนี่จะหากล่องค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับพี่ๆนี่ทองแดงผิวไฟนะครับผิวก็ โอเคนะครับสภาพสวยน่ารักดีนะครับจมูกสวยแกะบล็อกสวยนะครับเหรียญนักกล้ามนะนี่ นะครับ อ่า ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับนั่งเต็มองค์นะอยู่ในท่านั่งสมาธินะ เต็มองค์นะครับแล้วก็เป็นโค้ดนะ นี่นะครับ พี่สังเกตดูขอบเหรียญเห็นไหม ขอบเหรียญจะเป็นคล้ายๆเป็นวงซ้อนกันเห็นไหม พิจารณาง่ายมากนะครับแท้ดูง่ายนะครับนะ อ่า ไม่มีเหรียญเก๊แน่นอนนะครับถ้าจากผมไปนะสบายใจได้เลยนะครับพี่ๆนะอันนี้ขอบเหรียญผมไม่ได้ส่องให้ดูนะขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากพระอยู่ในซีน นะครับไม่อยากแกะมานะกลัวว่าพระสัมผัส นิ้วมือแล้วก็อาจจะเกิดคราบได้นะครับนะอันนี้ขออภัยพี่ๆด้วยนะไม่ได้ส่งส่อง ของให้ดูนะครับอ่ะประมาณนี้เหรียญนักกล้ามเอาหกร้อยนะครับ เหรียญนักกล้ามเอาหกร้อยมีองค์เดียวนะครับนะ อ่ะ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีให้ชมเพียงเท่านี้ นะครับพี่ๆทุกท่านนะผิดพลาดประการใดผมขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ